สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับผมน้าหนึ่ง โปรฮับฟิชชิ่งเช่นเดิมนะครับผมวันนี้พามาตกปลา เดี๋ยวมาลองดูปากท่อตรงนี้ดูครับ เป็นทางน้ำไหลนะครับผม พอดีเพิ่งมีฝนตกลงมา วันนี้มาเลือกใช้กบยางอาชานรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเขียว มากับรอกคูลาโดดีซีครับ กับคันเบ็ดไบซัน S4 นะครับ เวท4 10ลองดูกันครับ ตัวนี้ อยู่ ปากท่อ เจิมลอกเลยครับ ตัวนี้ปากท่อ โอ้โห ดึงเหมือนจะใหญ่แต่ไม่ใหญ่ครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ โอ้โหสะบัด body หลุดเลย สักครู่นะครับ นี่ครับเป็นกบยางอาชานรกนะครับ ตัวสีเขียวกับหมายปลาช่อนปากท่อเดินตีไปเรื่อย ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าลูกคอกหรือเปล่าเดี๋ยวผมปล่อยก่อนดีกว่า ปลาฤดูนี้นะส่วนมากจะเป็นลูกคอกนะครับ โอ้โห โอเคครับ โอ้โหติดยันใบเหลียวตัวนี้ปล่อยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางอาชานรกครับใครสนใจสินค้ากดตะกร้าใต้คลิปได้เลยครับ กบยางจัดโปรของร้านโปรฮับฟิชชิ่ง มีหลายรายการครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับ